เรามีสินค้าอยู่ประมาณ60สิแบรนด์เจ็สิบแบรนด์นะตอนนี้และก็จะมีเพิ่มไปเรื่อยๆเพื่อนๆลองจินตนาการดูว่าคุณมีร้านค้าออนไลน์อยู่ในเมือโดยที่คุณไม่ต้องสต๊อกไม่ต้องแพ็คมีคนส่งสินค้าให้จ่ายภาษีเรียบร้อยและเงินก็ยังวิ่งเข้าในไอดีคุณแบบที่คุณจะไปอยู่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้คุณก็ยังถือร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ คุณถือสินค้าหกสิบแบรนด์ไปด้วยอ่ะคุณลองจินตนาการดูสิจินตนาการดูนะคุณมีร้านค้าออนไลน์อ่ะที่มีสินค้าหกสิบแบรนด์ไปกับคุณตลอดอ่ะมีคนจัคุณตกางปับกำไรเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กำไรยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คุณมีของอยู่โกดังประมาณห้าแสนชิ้นที่มีคนพร้อมส่งยู่ตอด่อเวลาบวกกับคุณไม่ต้องมาส่งของไม่ต้องกังวลอะไรเลยคุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ không biết từng tên đây lọc